ฮัลโหล ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Clashofkuy นะครับ และแน่นอนครับวอลเล็ตวันแรกก็จบไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาชม replay กันนะครับ ว่าผมตีวอลเล็ตเป็นไงบ้างนะครับ ก็วอลเล็ตต้องบอกว่ามันตึงนะครับผม clan นี้จะใส่ทหาร clan ทุกคนนะครับ แล้วก็บ้านจะเจอแต่บ้านโหดๆแล้วแต่ยศที่เราอยู่นะครับ ใน clan นั้นนะ ยศใน clan นั้นอยู่ ของผมเป็นยศคิตตันสองมั้งครับผม จำไม่ผิดนะ ก็มันจะตึงหน่อยนะครับผมวอลลีเราจะต้องงัด skill ของเราออกมา หรือว่าสูตรที่เราถนัดมากที่สุดต้องมาคอยตีนะครับผม ไม่รู้ว่าทุกคนวอลลีเป็นไงบ้างครับ ได้กันไหมครับสามดาว หรือว่าได้หนึ่งดาว หรือว่าไม่ได้สักดาว บางทีก็เจอแบบโอ้ยแบบตึงๆเลยนะครับ ลูกแคนผมนะ บางทีบ้านสิบสาม บ้านสิบสี่อย่างเงี้ยเจอบ้านสิบเจ็ดอย่างเงี้ยครับ ก็มีนะครับผม แต่ตานี้เหมือนตาแรกก็จะโอเคหน่อยนะ ว่าก็สูสีกันนะครับผม ไม่ค่อยตึงเนาะ ก็ผมก็ใช้สูตรเดิมนะครับ เป็นเจนะครับ แล้วก็รองเท้าบูทไฟฟ้านะครับผม ก็มังกรนะครับผม ใช้สูตรเดิมครับ สูตรที่ถนัดนะครับผม สูตรไหนที่เล่นง่ายผมก็ใช้สูตรนั้นนะที่ทำสามดาวเนาะ ก็เทมังกรลงไปแล้วครับ ตอนนี้มังกรก็เข้าไปด้านในแล้วนะครับ วอร์เดนก็ยังไม่ใช้ skill นะครับ อ่า ใช้ไปเลยครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวก็กด skill ของเจ้าชายลูกกระจอกมันนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นแบบ slow นะครับผม ตานี้ก็สามดาวนะครับ เพราะว่าน่าจะเท่ากับบ้านผมเลยแหละ แต่กำแพงเขานี่กว่านะครับ กำแพงเขานี่กว่าจะตันกว่านะครับผม ของผมยังไม่ค่อยตันนะ ยังเป็นบ้านสิบห้าอยู่เลย ของเขายังขึ้นบ้านสิบเจ็ดเป็นบางต้นแล้วนะ แล้วก็ป้อมเขานำผมนะ โอเคครับ ตอนนี้เขาเก็บสามดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สูตร สูตรใครสูตรมันครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับผม เก็บสามดาวไว้แล้วครับผม ก็เดี๋ยวไปชม ไอ ดี รองของผมต่อนะครับ ไอ ดี รองของผมก็ใช้สูตรเหมือนกันครับ แต่ว่าปรับทหารนิดหน่อยเนาะ แต่ตีง่ายครับ บ้านสิบห้าตีง่าย แต่บ้านสิบห้านี้สำหรับบ้านหลังนี้นะ เขาป้อมเขาไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ไม่ค่อยตันเนาะ ยังเป็นบ้านสิบสามอยู่เลย บางป้อม ก็เลยทำให้ง่ายไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็สูตรเดิมนะครับผมแซบเข้าไป บ้านสิบเจ็ดว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะครับถ้าตีแบบเอาจริงๆอะ ถ้าแบบตันหมดอะ มันก็ตียากเหมือนกันนะ บางคนก็ว่าตีง่ายอืมตีง่ายก็ ง่ายสำหรับบางคนนะแต่ผมยาก ผมฝีมือไม่ถึงก็ไม่รู้ โอเคครับวันนี้ก็ล่องหนไปก่อนนะครับ ผมยังไม่แม่นกับล่องหนนะครับบางทีก็ลงพลาดไปโดนแบบ ป้อมนะเจ๊มันเปลี่ยนทางทันทีเลยนะครับผมถ้าไปโดนป้อมนี่มันโจมตีอยู่นะมันจะเปลี่ยนไปตีป้อมอื่นเลยนะครับ ตอนนี้ทหารแคนเขาเหลืออยู่หนึ่งตัวนะครับเป็นมังกร ไม่ใช่มังกรเนี่ยอะไรนักไอ้นะล่องหนนัก อ่ะลืมชื่อแล้วช่างมันเถอะ นักขี่มังกรเออ มันนักนักล่องหนอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับตอนนี้เจ๊เรียบร้อยครับตายไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ลงควีนด้านขวาล่างครับ เห็นไหมครับแค่เจ๊ตัวเดียวปาไปครึ่งแมปแล้วดูดิ มันโหดจริงๆอะไอ้รองเท้าเนี่ย เดี๋ยวก็จะโดน nerf แล้วนะครับก็รีบตีวอลลีก่อน น่าจะมาพร้อม อีเวนต์นี่แหละมั้งอีเวนต์ทหารใหม่นี่แหละผมว่าน่าจะ nerf ตอนนั้น ก็ความท้าทายผมยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวทำก่อนเดี๋ยวจะลงคลิปให้ชมนะครับ วันนี้ก็ตีวอลลีวันแรกเนาะก็จะ ตั้งใจหน่อยนะครับแล้วหมกหมกมุ่นหน่อยนะครับผมเพื่อ จะได้เก็บสามดาวนะ แต่ถ้าจะให้ผมเลื่อนยศขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งผมก็ไม่ไหวแล้วมั้งครับผม น่าจะตึงมากๆเลยนะครับผม แค่ยศนี้ก็วิ่งไม่ไหวละ โอเคครับก็ได้สามดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ คือเก็บหกดาวนะครับทั้งสอง ไอ ดี อืมนี่ลูกแขนผมก็ นี่ครับโอเคครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเจอกันวันที่สองนะครับผมเดี๋ยวลงคลิปวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ